เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังสิถ่ายทำละครอยู่นี่
ถ่ายพร้อมกันบ่ได้บ่
ยายคองยายจงพุ่นน่ะ
ถ่ายพร้อมกันก็หน้าไผหน้ามัน
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ผู้ใดอยู่ฝั่งใดก็หน้าผู้นั้นชัด
นักแสดงใหญ่เด้อค่ะนี่เบิ่งเอาโลด
ใหญ่อีหลี
รุ่นใหญ่
มีแต่ผู้ใหญ่ๆ
<laughs> พุ่นน่ะผู้หนึ่งก็รุ่นใหญ่รุ่นเด้อเด้อค่ะนี่ เมื่อนั้นก็รุ่นใหญ่
มันต้องเฮ็ดอยู่ข้างบนเลยนะ
มันมีอยู่อันหมองน้อยๆนี่หมองข้างล่าง
อันค่าเอฟมันมั้ง
แต่ก็สี่จุดข้างล่าง
มีหมวดภาพยนตร์พร้อมบ่
อืม หมวดภาพยนตร์สิกว้างคืออัน อีเตียนจังเฮ็ดเป็น
เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเอ้ย เบิ่งมาดไปโลดพุ่นน่ะ ตอนนี้อั่น ดาวร้ายกับนางเอกกำลังสิปะทะกันเด้อค่ะพี่น้อง กำลังสิแล่นใส่กันเด้อนี่ จักยายคองกับยายจงเด้อสิเป็น นางเอกกับดาวร้ายเนี่ย เล่นเรื่องหยังน้อยายน้อไอ้คอง
น้องแม่
น้องแม่ผู้ใดเป็นแม่ผู้ใดเป็นน้องล่ะ
เบิ่งถ้าเบิ่งติดตามตอนต่อไป
โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องติดตามตอนต่อไปเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ เพิ่นเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นั่งนี่ได้บ่
มันจะนั่งดุกๆกันไม่ค่อยยังเขาหันหลังนั่ง ไอ้จงนั่งลักษณะนี้แหละ
อันนี้พี่น้องมาแล้วมาแล้ว
เออไม่คล้องมากไม่คล้องก็มานั่ง มานี่
พี่น้อง
เอาเข้า
เบิ่งเอาโลด
มันจังสิ
อยู่บ่
เออมันจังสิได้มุมมันจังสิบ่ทิ่ม
สิบ่หันหลังข้างใส่กันบ่
ฮะกับยับมาอีกยับมาอีกพี่ยับเข้ามาพี่
ไปหยัง
คล้อง
เออหยังมาพี่
มันสิเห็นข้างด้วยกัน
ข้อยสิได้หันหลังเว้านะ
หันจังสิ หันมุมนี่หันหน้าใส่กัน
เออมาอยู่มุมนี้บ่ได้บ่
ได้
สิก็ได้เด้อล่ะเนี่ย
เออสิล่ะ
เออ ส่งขาดแท้เนาะ
แสดงขาดกระแทกมันก็
จงขึ้นมุกยังกับน้องแม่
เอ้าปีนี้เจ้าอันนี้จักปีแล้วเจ้าเอ้าแต่ว่าปีนี้ เจ้า
บัตรประชาชนข่อยไปไสบ่ข่อยคือว่าเก็บไว้โทรศัพท์คืนเรียนขึ้นมุกหาบัตรเลย
อ่า
หาเฮ็ดอิหยังนี่ โอ้ยหาบัตรประชาเบิ่งบัตรประชาชนมันจังสิได้เข้ามุกเรื่องเถอะ
อืม ก็สิไปขึ้นทะเบียนนั่น ผู้สูงอายุเนาะ
โอ้
เออเว้าละกันข้อยว่าสิถามเจ้าอยู่เจ้าอายุเท่าใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็สิเท่ากันกับเจ้าหั่นล่ะ
เอ้า คือสิมาเท่ากันกับข้อย
ก็สิ60เท่ากันตั่วเนาะ
โอ้ยข้อยละว่าแม่นเจ้าเป็นน้องแหม
เอ้าหน้าข้อยอ่อนปานนั้นพู้นบ่
บ่แล้ว
เอ้า
เจ้าคือว่าเป็นน้องซั้นนะ
เจ้าคือว่าเป็นน้องซั้นน่ะ
เอ้าน้องแม่ข้อยเนาะ
เอ้า น้องแม่
เออก็เบิ่งข้อยกับเจ้าแหน่เนาะ
โอ้ยข้อยเลยอุตส่าห์ดีใจ ว่าแม่นหน้าเจ้าของหน้าเด็กลงซั่นดอก
เอาโอเค แม่ออก
ได้บ่
มันสิจับถ่ายเอา
จับถ่ายเอาก็ได้
เห็นตีนบ่เป็นหยังน้อยหน่อยนึงเนาะ
ก็เห็นให้เห็นตีนแหน่หั่นหน่อยๆ
เออเอาเดี๋ยวฟัง
ไม่
หนึ่ง สอง สาม แอคชั่น
เจ้าว่าบ่แอปนี่เขาก็เฮ็ดได้งามเนาะ
ห่วยอยู่ซุมื้อนี่ก็อยู่ได้นำแอปนั่นล่ะ
อุ้ยตัวจริงก็เป็นสาวผู้หนึ่งเด้อ
เออก็หาว่าอยู่ดอกสาวสาวสาวลือเนาะ
เว้าถึงแต่เป็นสาวนั่นติพ่อใหญ่เหี่ยวเราก็เคยมาจีบข่อยเด้ล่ะ
บ่
ข่อยเล่นนำเลาหั่นติบ่ฮอดเจ้าดอก
อ้าวแม่นอยู่บ่พ่อใหญ่เหี่ยว เจ้าคือบ่เคยเว้าสู่ข่อยฟัง
ก็สิแม่นนั่นตั่วคันเพิ่นเล่นกับข่อยนี่บ่ฮอดเจ้าดอก
เอ้า
เอ้าเลาบ่เคยเว้าให้เจ้าฟังติ
บ่แหล้ว
อันนี้เพิ่นบ่เล่นนำข่อยซื่อๆเลยฮอดเจ้านะ
โอ้ย
โอ้ยมันความหลังความหลังซุมื้อนี่ก็พอเสี่ยวหั่นล่ะ
เออ
ก็ไปคิดเลิกปานนั้นเนาะคิดหยังไปไกลแท้ความเก่าความหลังก็ธรรมดามันแล้วก็แล้วไปซะ
อืม
บ่ต้องไปคิดเอามาใส่ใจดอกก็ฮักเจ้าคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
คัทโอ้ยสวยงามขนาด เยี่ยมเยี่ยมโอ้พี่ไอ้ไปได้งามอีหลีผมไม่ได้เสียไปคนเสียพี่ไอ้ก็ย่างเดียว
แม่จงบ่ต้องนั่งก็ได้เด้อ
อืมยืนเอา
เออยืนเอาเลยมันสินั่งนำกันหลายเอามาให้แม่จงแม่เกดนั่งนี่แม่เขามุมเหลี่ยมนี่แหละแม่ย่างมาไกลหลายมันสิออกกล้องยังไม่อีกแม่เกดเออไม่เอาเก้าอี้ให้แม่คล้องนั่งอยู่มุมนี่
เก้าอี้น่ะบ่
แม่น
โอ้โหอีหัวโลนล่ะ
เพราะว่าแม่จงสิเขามุมเหลี่ยมแม่จงสิย่างมาหลังพุ่น
ข้อยสิเบิ่งโทรศัพท์ดอกข้อยสิเออฮัลโหลเดี๋ยวข้อยสิโทร
พี่ย่างเขาข้างทางพี่แม่
โอ้มันก็ยังเป็นดาวอันเพชรใหญ่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวเด้อสาม สอง แอคชั่น
มาและบ่กับข้าวหั่นแหมที่สั่งไว้อะน่ะ
เออจะแม่นโดนเนาะ
เอากำลังมาเลยเขากำลังมาก็โทรตามแล้วจ้าจ้าถ่ายอยู่เด้อเร็วๆเนี่ย
หิวไปแห้งแล้วหิวไปแห้งแล้ว
โอ้ยสั่งยามเที่ยงมันคิวยาวจั่งซั้นแหล้ว
สั่งไว้แต่เนิ่นๆเนาะ
เอาข่อยสั่งอยู่ เขาอั่นคิวยาว
มาแล้วบ่ล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาถ้วยเตรียม
คุณทิพเขา
เกด
หือ
มึงว่าคุ้นๆบ่
เออ
ถ้วยแหม
เอ้า คุ้นจั่งใดถ้วยข่อยเนาะ
เจ้าว่าถ้วยคือวัด อยู่วัดบ่
เออ เฮาไปล้างถ้วยอยู่นะ เห็นอยู่เด้นี่ คือ
โอ้ย ถ้วยวัดจั่งใด ถ้วยข่อย ข่อยก็ซื้อลายคือวัดเนาะ
แม่นอยู่บ่ มึงดู เอ้า
วัดคักๆ เอ้ย เบิ่งดูนี่
ว่าแหวน
โอ้ วัด
โอ้ย คักๆ นี่ ว่าก็สิมีแต่ว่าวัดนั่นบ่ ถ้วยข่อย ข่อยก็ซื้อมันลายคือกันซื่อๆ กัน ว่าจงเด้นี่แหม
หือ
ว่าจง
ว่าจง
เออ ข่อยเขียนคือวัดซื่อ
ๆ อันนี้ก็สิ อันนี้ก็ว่าจง
เออ ก็ของข่อยเนาะ
โอ้ย เอ้ย ว่าจงมันเป็นจังซี่บ่ อันนี้มันว่าวัดคักๆ
เอ้า ก็สิมีแต่ว่าวัดบ่ ว่าจงก็มีเนาะ
โอ้ย ก็หากันคันได้ยินนี่ล่ะ โอ้ย
ว่าจง
หาเว้า ถ้วยข่อยคักๆ เนาะ
โอ้ย
เออ
บ่แม่นดอก บ่แม่นดอก อุ้ย
เอา แม่นบ่แม่นก็ซ่างเถอะ อยู่เฮือนเพิ่นก็สิเป็นถ้วยเพิ่นนั่นล่ะ อย่าไปเถียงกัน มาเถอะ แนวกินนั่น
มาแล้วพุ่น อุ้ย
เอามาใส่
ว่าจงแล้วว่านี่แหม
แอคชั่น
ต้มปลาก็คือจืดแท้วะ ตำบักแตงก็จืดจืด เอาพี่อ้าย เจ้าก็กินจืดแต่มีแต่แนวจืดๆ โอ้ย
โอ้ย มึงก็บ่ฮู้จักหยังเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ กะพี่อ้ายมึงกินเค็มกินนั่นบ่ได้ กินเผ็ดบ่ได้
โอ้ย อันกินเค็มบ่ได้ กินเผ็ดบ่ได้ก็จืดแล้วโพดเฮ้ย
เอ้า ก็หมอสั่งมาให้กินจังซี่เนาะ
โอ้ย
ก็เฮ็ดจังซี่ตัวเนาะ
โอ้ย ก็มึงล่ะ หัวปอดมึงล่ะ เฮ็ดให้กินบ่แซ่บเอง
เอา
หมอสิได้มาห้ามมันหยังเนาะ
สรุป
เอาไป
สรุปว่าเอื้อยเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บบ่พี่อ้าย
เออ
เฮ้ย ไปโทษหมอจังซั่นจังซี่ อันนี้ก็ว่าหมอห้ามจังซั่นจังซี่ โอ้ย
ที่หน้าที่หลังเฮ็ดกินเองเด้อบัดนี้เด้อ ฮู้แล้วว่าข้อยเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บหั่น เอ้ย
ได้
เฮ็ดกินเอาเองโลดบาดที่นี่
เห็นบ่ เจ้าไปเว้าลาวแฮงหั่น เจ้าบ่ได้กินเลย เห็นบ่ซั่น โอ้ย
มันก็บ่แซ่บอีหลีเนาะ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ เอ้ย บ่ได้บอกเทื่อแล้วบ่ได้กิน
ก็แม่นโพดแม่นโพดแต่มันบ่น่าสิเว้าให้กันเด้ คนอยู่นำกันหั่นน่ะ มีหยังก็แบ่งกันกิน มีหยังจะไปเว้าพื้นกัน เฮ้ย เป็นตาซังคัก
แล้วเจ้าไปเว้าพื้นข่อยเฮ็ดหยังหั่น เขาเว้าสู่ข่อยฟังอยู่เด้อ
หมู่เจ้าอยู่นำกันเนาะ อยู่นำกันก็ยังเว้าพื้นกัน เจ้าเว้าพื้นข่อย ข่อยเว้าพื้นเจ้าอยู่เนาะ โอ้ย หมู่เจ้าเป็นอิหยังกันเดี๋ยวนี้ ผู้นั้นเหมือนว่าฮักกันแพงกันมันเลย โอ้ย เว้าแต่พื้นกัน ไปหาผู้นั้นผู้นี้ก็เอาพื้นผู้นี้ไปเว้า เอาหาผู้นี้ก็ผู้นี้เว้า
หมู่กันบ่สมควรเว้าดอก
หมู่เจ้านี่
ข่อยก็เว้าหน่อยๆ นี่ล่ะ บ่ได้เว้าหลาย
เออ นี่กินข้าวนี่ บ่ต้องเถียงกันดอก
ตำบักแตงก็ตำเผ็ดว่าซั่น
เอาเนี่ย เขากำ
แล้ว
เครียดให้ข่อยบ่
ทีหลังอย่าเว้าเด้อ